สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะคะ บัดนี้ก็มาฮอดยามแลงแล้วเด้อค่ะ ที่แรกหนูว่าสิไลฟ์สด บัดทีนี้เข้าไปเบิ่งคลิปล่าสุดพ่อพ่อแม่แม่ก็เบิ่งดีอยู่ เลยสิมาถ่ายคลิปก่อนสิไลฟ์นะคะ ตอนนี้น้องผึ้งก็อาบน้ำแล้วเรียบร้อยค่ะ ก่อนสิอาบน้ำหนูก็กินข้าวแล้วนะคะ มื้อนี้หนูเข้าไปตำส้มตำอยู่โรงครัวนะคะ แล้วก็ซื้อลูกชิ้นกับน้ำปั่นมากิน ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:43 นะคะ น้องผึ้งว่าสิไลฟ์สด นั่งทาครีมเว้าเล่นกับพ่อพ่อแม่แม่ ก็เลยสิมาถ่ายคลิปก่อนค่ะ จักคลิปหนึ่ง ตอนนี้นะคะน้องผึ้งจัดของในเต็นท์เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวสิออกไปถ่ายคลิปมาให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งค่ะ แต่ว่า เราถือกระเป๋าตังค์ไปเผื่อนะคะ เป็นคลิปเพื่อว่ามีแนวอยากค่ะ สิพามาเบิ่งนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ตรงหลังฮ้านนะคะ ภาพที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศกลับสู่วันทำงานแล้วนะคะ หลังจากเราหยุดไป ถ้ารวมวันยกเลิกก็เป็น 8 วันนะคะ ที่หยุดเต็มๆ ตอนนี้น้องผึ้งกะ สิพามาเบิ่งบรรยากาศค่ะ ว่าทีมงานเรา เรียบร้อยไปแค่ไหนแล้วนะคะ พี่ท็อปสวัสดีค่ะ <laughs> อุ๊ยเรามาเจอเซเลบค่ะสวัสดีครั้งที่ 30 แล้วนะคะ อุ๊ย เราเจอเซเลบคนสวยแล้วเราก็เจอ อุ๊ย
เฮ้ยอย่าถ่ายใกล้นะ
อุ๊ยน่ะเขาไปตั้ง อุ๊ยเขาใส่ฟิลเตอร์ให้อยู่
เขาเขินนะ
รูขุมขนก็ไม่มีอย่าแลบลิ้นมันเหมือนแมงเม่า
เขาเขินอ่ะ ใส่ฟิลเตอร์บ่หนู
สวัสดีโอ้ยใส่ให้พุ่นน่ะผู้ใดมารูปรอแท้เอ้ารอเลียวพุ่น
หัวกระตืม นี่ อันนี้ว่ามีฟิลเตอร์
โอ้ยเราเบิ่งเฮ็ดบาปน้อง เพิ่นน่ะนะคะ นางฮักแพงกำลังแกะของ พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นส่งมาให้ เป็นบรรยากาศใต้เวทีที่เราคุ้นเคยนะคะ น้องผึ้งสิพามาเบิ่งค่ะ นึกว่าแม่นไผสวัสดีค่ะ มาถึงก็เห็นลิงโหนเลย เอ้าไม่ใช่สวัสดีค่ะ มอร์นิ่งว่าสั่น <laughs> เป็นโจรรับบทเป็นโจร เอ้า เห็นไหมคะ เขาก็จะยิงไม่ทักทายใครหรอกคนเนี้ย แล้วเขาก็ใช้หางตามองเรา คนเราอะเห็นไหมคะเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะเมื่อกี้ ค่ะเย้ หยอกเล่นกันนะคะ พี่ตังค่ะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ขนนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเราก็น่าจะ 100% แล้วนะคะ สำหรับทีมงานเรา น่าจะเรียบร้อยเกือบ 100% แล้วนะคะ เหลือแค่ ขึ้นเสานิดๆหน่อยๆหนูก็เอิ้นบ่ถูกดอกค่ะหนูบรรยายไปซั้นล่ะพ่อๆแม่ๆค่ะ อันนี้ก็เป็นโรงครัวเรานะคะ เมนูวันนี้ไม่รู้ว่าทราบว่าอะไรเพราะว่าหนูกินวังเว้นเป็นปลาราดพริกนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยัง กินแล้ว เอาฟิลเตอร์ปากแดงนำ <laughs> กินข้าวไปพ่อ <laughs> ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
กำลังหาของกำลังหา
<laughs>
เดี๋ยวกินแล้วบ่
กินแล้วจ้ะ นี่นะคะ หน้าเวทีก็มี แม่แม่พ่อพ่อมาจับจองปูสาดสาดทุกผืนมีคำเขียนทุกใบนะคะคำเขียนทุกอันคือตลกแฮงค่ะน้องผึ้งย่างเบิงเรียบร้อยเบิดแล้วนะคะ นี่นะคะ หน้าเวทีเรา วันนี้ค่าเข้า 50 บาทนะคะ ความจริงเจ้าภาพเป็นงานฟรี แต่ว่ามีเก็บค่าดอกไม้ติดเสื้อเพื่อทำบุญเข้าวัดนะคะพ่อๆแม่ๆค่ะ 50 บาทมากันเยอะๆนะคะ วันนี้ย้ำอีกเทื่อนึง กิน <laughs> กินข้าวไปพ่อ <laughs> ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะมื้อนี้แสดงที่โรงเรียนบ้านหนองสัง ราชบำรุงนะคะหนองสังราชบำรุงตำบลหนองสัง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ นี่ก็เป็น <laughs> บรรยากาศร้านค้านะคะร้านค้าภายในงานสนามโรงเรียนเราเองค่ะ สนามโรงเรียนเราว่าซั่นพี่น้องค่ะมานอนคืนเดียวว่าโรงเรียนเจ้าของแล้ว เอาสิพามาเบิ่งร้านค้านะคะ ว่ามีหยังกินแหน่ อันนี้ขึ้นหน้าแล้วเหรอคะแม่ป๊าด อันนี้ทำไม
ตลกไหมตลกไหม
เอ้า แยกไม่ออกเลย
วะ
ว้ากูไม่ได้พูดนะ
อันนี้ดูดีกว่า
ไม่เผิงมาเองเลย
ดูดีกว่า
แซวเล่นค่ะ
ตลกใหม่ค่ะคืน
เริ่มแรกแต่งหน้า
เด็ดใหม่เพชรบอ
นี้
อันนี้บ่
แมน
<laughs> สิขึ้นห้านบ่
น้องบูรพา
เพชรได้หนูกินเพชรบ่ได้
เจ้าขึ้นหันมาแรง
สิขึ้นห้านโอเคค่ะ
ข่อยแต่งหน้าคนนั้นเอาแป้งหิวลง
น้องขิมไม่รู้ว่าถ่ายคลิปอยู่แกไหนนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าเพิ่นจัดของในเต็นท์เราจักเพิ่นย่างไปไส นั่นก็เป็นร้านปลาโป่งนะคะ แล้วก็มีร้านยิง ปืน ก็เป็นกับข้าวที่คุ้นเคยนะคะร้านขายกับข้าว สนามกีฬากว้างขวางนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ค่ะ สถานที่ไม่คับแคบเลย ฟ้าวมาฟ้าวจับจองพื้นที่เด้อค่ะ น้องคิมบอกว่าอยู่ตลาดข้างงานสงสัยอยู่ทางพู้นค่ะ อ๋อ เราลืมถ่ายให้ดูเด้งดึงเด็กๆนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ขาขออภัยที่น้องผึ้งหมุนเร็วเด้อค่ะ หนูเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ต้องเวียนหัวแน่นอน เพราะว่าวังเว้นนั่นหนูลองกดเบิ่งคลิปเจ้าของหนูก็เวียนหัวคือกันแหมค่ะ ว้าย ว้าย เจอคุณนโมครั้งที่108นะคะ ไม่หวัดดีแล้วหวัดดีครั้งที่ 108แล้วไปเอาอะไรมา
แล้ววันนี้สองรอบแล้ว ฮะซื้อเสื้อกับ ของใช้เล็กๆน้อยๆมา
นี่นะคะหนูทักว่าเขาผอมลงอุ๊ย
นี่ไงของใช้เล็กๆน้อย
สวยมาก ไอ้อันนี้ปลาโป่งบ่
ๆบอก
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อมา 80 บาทปลาโป่ง
80 บาท
โอ้ยใหญ่มาก
ยังหมดไปร้อยก็ไม่ได้หรอ
ไปได้อะไรกิน
ค่ะ
ได้กินท่าไหน
ยังถ่ายคลิปกินข้าวแล้ว
อ๋อ เจ๊
ค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ขามีสายโทรเข้ามาหนูไม่รู้ว่าเมื่อกี้คลิปจะได้ยินเสียงไหมนะคะ ตอนนี้ที่เว้าอยู่ก็บ่รู้ว่าได้ยินบ่นะคะ หนูก็กดถ่ายต่อแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวอาจสิหยุดคลิปไว้แป๊บนึงเด้อค่ะ มาต่อนะคะพ่อพ่อแม่แม่ขาวังใดนั่นเพื่อนโตลุงโทรเข้าเด้อค่ะ หนูย้านเสียงหายหนูก็เลยตัดคลิปแล้วมาต่อให้ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ นี่น่าจะเป็นที่ที่เพิ่นติดดอกไม้เข้างานเด้อค่ะ หนู น่าจะแม่นเด้อค่ะ เพราะว่าประตูอีก2ประตูได้ล็อกแล้วเรียบร้อย น่าจะมีทางเข้าทางเดียวนะคะ คือข้างหน้าโรงเรียนเลย อ๋อ โอเคค่ะ งั้นหนูไม่เดินออกไปนะคะ เพราะว่า <laughs> เพิ่นกำลังเข้ามาพอดีอาจสิชุลมุนหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ แล้วสุดท้ายเราก็ไม่เจอน้องขิมนะคะ โอ๊ย จักหนูถ่ายอิหยังดอกหนูก็ย้านพ่อๆแม่ๆเวียนหัวแท้ๆล่ะ <laughs> จั่งใดก็ฝากเบิ่งคลิปหนูแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปหนูจะพยายามปรับตัวไม่หมุนกล้องเร็วนะคะ ขนาดหนูเหลียวเบิ่งเองหนูก็ยังเวียนหัวแหมค่ะ หนูว่าสิพาย่างออกไปเบิ่งตลาดทางข้างเพื่อว่าสิไปเห็นน้องขิม แต่ว่ารถแล่นเข้าแล่นออกทางมันแคบค่ะ หนูก็เลยบ่ไปแล้วเดี๋ยวเกะกะเพิ่นเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องผึ้งก็มาถ่ายภาพบรรยากาศหน้างานนะคะ จังหวัดนครพนมให้เบิ่งค่ะ ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์ Official หน่อยนะคะ เดี๋ยวมีเวลาน้องผึ้งสิมาถ่ายให้เบิ่งดู๋ๆนะคะ เดี๋ยวนี้น้องผึ้งก็หน้าแหล่หน้าดำตากแดดจนสมฉายาปืออีหลีล่ะค่ะสำหรับคลิปนี้หนูขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้นะคะพ่อๆแม่ๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้น้องผึ้งมาคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะน้องผึ้งอ่านเบิดแล้วค่ะบ่ว่าสิจากทางเฟซบุ๊กทางเพจหรือทาง YouTube นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจน้องผึ้งหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ เพิ่นมาโปรยทานค่ะวู้เบิ่งเด็กน้อยแล่นงานมี3-4คันเลยนะคะ
คืออยู่ คือยังมาเหรอไอ้ คืออยู่ไอ้คืออยู่